สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนแสบฮามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวมาติดตามกันที่ผู้จัดกวนโดยทีมงานผู้จัดกวนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ครั้งที่ผ่านมาทางรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนได้ลงพื้นที่กทมแล้วนะครับไปสัมภาษณ์นะครับเสาไฟฟ้าผู้สมัครคนสำคัญนะครับผู้การศึกชิงเมืองหลวงครั้งนี้เพื่อเป็นการไม่เป็นการเสียเปรียบซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะครับทางรายการจะเชิญผู้สมัครผู้ว่ากทมอีกท่านหนึ่งมาแถลงนโยบายหรือว่ามาพูดคุยเพื่อ จะได้รู้นโยบาย ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับท่านหมูครับเป็นยังไงบ้างศึกชิงเมืองหลวงครั้งนี้ หนักอกหนักใจอะไรบ้างหรือเปล่าครับที่เจอคู่แข่งอย่างเสาไฟฟ้าครับ
ไม่หนักใจเลยแต่หนักตัว ลงพื้นที่ที่ไหน ของกินมากมายตอนนี้อ้วนฉุเลย
ท่านชายหมูครับ ครั้งที่ผ่านมาคู่แข่งคนสำคัญที่เป็นเสาไฟฟ้าก็ได้มาแถลงนโยบายในรายการแล้วครั้งนี้อยากจะให้ท่านหมูเนี่ยนะครับแถลงนโยบายหน่อยว่าโชว์นโยบายหน่อยสำหรับคนกทมถ้าหากจะเลือกท่านเนี่ยมีอะไรดีๆมาอวดท่านผู้ชมบ้างครับ
กรุงเทพมหานครแห่งความปลอดภัย คิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยน่าจะต้อง ดูแลเรื่องความปลอดภัยมาก่อน ติดกล้อง CCTV ทั่วเมือง 200,000 ตัว ก็น่าจะดูแลความปลอดภัยได้อีกระดับหนึ่ง ติดตั้งเครื่องป้องกันแจ้งเตือนอัคคีภัยอุทกภัย แผ่นดินไหว นี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่จะช่วยให้คนกรุงเทพปลอดภัย
หวังว่านะครับชีวิตและทรัพย์สินของคนกทมนะครับหากท่านได้เป็น ผู้ว่ากทมอีกครั้งหนึ่งคงจะปลอดภัยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากมีนโยบายหลักๆเมื่อกี้แล้ว ท่านหมูเนี่ยครับมีนโยบายอะไรอีกบ้างครับ
มหานครแห่งความสุขก็ควรจะสร้างโรงพยาบาลรองรับการเจ็บไข้ได้ป่วยของพี่น้องประชาชนทั้ง4มุมเมืองเลยนะแล้วก็ เชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนทุกประเภทนะคุณแหลมนะสร้างอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟปรับปรุงถนนทางลัดให้ทั่วถึงกันก็น่าจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ให้คนกรุงเทพมหานครมีความสุขได้
มีนโยบายอะไรดีๆตอนนี้นะครับงัดออกมาเต็มที่เลยนะครับผมชายเชิญเลยครับ
คุณแหลมนะเนื่องจากเวลามันมีเหลือนิดน้อยก็ขออนุญาตกระชับเวลาก็แล้วกันก็ยังมีในเรื่องของมหานครแห่งการเรียนรู้ขยายการดูแลนักเรียนอิ่มท้องสมองดีมีวินัยเด็กกรุงเทพภาษาอังกฤษเข้มแข็งพร้อมรับอาเซียนห้องสมุดแห่งการเรียนรู้และที่สำคัญคือขยายโอกาสเข้าถึงระบบการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้เด็กทันสมัย
หวังว่านะครับ ควายในกทมนะครับคงจะลดน้อยลงนะครับถ้าเน้นเรื่องการศึกษานะครับ แล้วก็ ถ้าโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับหากเจอฝรั่งต่อไปเนี่ยไม่ต้องวิ่งหนีกันนะครับ
มหานครแห่งโอกาสตลาดสำหรับคนรุ่นใหม่ประชาชนมีรายได้เสริมเพิ่มความมั่นคงเพิ่มจุดบริการพิเศษทางทะเบียนราษฎร์ขยายปริมาณและมูลค่าเศรษฐกิจภาคกลางคืนนะคุณแหลมนะ
ไอ้ ธุรกิจภาคกลางคืนนะครับ ท่านชายหมูครับมันเป็นอะไรกันแน่ครับ เป็นจะเปิดอาบอบนวดหรือเปล่าครับ ท่านชายหมูครับ นโยบายที่กล่าวมา 3-4 ข้อ 4-5 ข้อทั้งหมดเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นไปได้แค่ไหนครับ
มันก็เป็นเพียงนโยบาย ความฝันลมๆแล้งๆไปเท่านั้นเองนะคุณแหลมนะ
โอ้ยท่านชาย แล้วจะมาแถลงนโยบายให้เสียเวลาทำไมจริงไหมครับท่านผู้ชมครับ ศึกชิงเมืองหลวงครั้งนี้นะครับกำลังเข้มข้นอย่ากระพริบตานะครับส่วนใครจะได้ เข้ามาบริหารนั้น อย่าลืมอย่าพลาดนะครับติดตามกันนะครับสำหรับทางรายการฅนกวนข่าวข่าวกวนคนและทีมงานผู้จัดกวนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
หลอกกันพอหรือยังโกหกกันพอหรือยัง ยายไม่ขุดหลุมฝังด้วยเลย คนที่ซื่อเสมอ ยังรักเธอจังเลย